อีซูซุดีแม็คซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ปี 2564 ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่เศรษฐกิจและสังคมไทยเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์โควิด -19 และยังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเกิดปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนการผลิตเช่น ปัญหาชิปขาดตลาด ทำให้ยอดขายรถยนต์รวมภายในประเทศปี 2564 ที่ผ่านมาลดลงครับ มียอดขายในตลาดอยู่ที่ 759,119 คัน ลดลง 4.2% เมื่อเทียบกับปี 2563 โดยค่ายโตโยต้ายังมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยอีซูซุและค่ายฮอนด้า สำหรับตลาดรถยนต์นั่งจำนวนการขายอยู่ที่ 251,800 คัน ลดลง 8.4% จากปีที่แล้ว ค่ายฮอนด้ามียอดขายมากเป็นอันดับหนึ่ง 76,886 คัน ตามมาด้วยโตโยต้าและค่ายมาสด้า มาดูตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ครับ มียอดขายอยู่ที่ 507,319 คัน ลดลง 1.9% จากปีที่แล้ว แบ่งเป็นตลาดรถกระบะหรือว่าเพียวปิกอัพจำนวน 341,452 คัน ลดลง 6.4% ครับ โดย อีซูซุยังคงเป็นเจ้าตลาดแห่งรถปิกอัพต่อไป ด้วยยอดขาย 184,160 คัน ตามมาด้วยรถปิกอัพจากค่ายโตโยต้า 177,320 คัน และค่ายฟอร์ด 32,329 คัน ทางด้านตลาดรถอเนกประสงค์แบบ PPV มียอดขายรวมอยู่ที่ 52,024 คัน โดยอันดับหนึ่งนั้นเป็นโตโยต้า 22,862 คัน ตามมาด้วยอีซูซุ 16,439 คัน มิตซูบิชิ 6,619 คัน ฟอร์ด 5,025 คัน และนิสสัน 1,079 คัน การคาดการณ์สำหรับแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ปี 2565 เป็นไปได้ว่าโควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย อย่างไรก็ดีอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจะกลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมๆกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวมทั้งหมด นอกจากนี้ปัญหาชิ้นส่วนการผลิตขาดตลาดก็จะค่อยๆคลี่คลายลงเช่นกัน คาดหวังว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติ และคาดการณ์ว่ายอดขายรถยนต์ปี 2565 จะอยู่ที่ 860,000 คัน หรือเพิ่มขึ้น 13.3% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ Are you ready to be beyond? All new MG5 Beyond.
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda 2 ใหม่ Feel the drive.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life.
อีซูซุดีแมค พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถอีซูซุในประเทศไทยและรถอีซูซุขนาดเล็กในประเทศลาวและกัมพูชา รวมทั้งการให้บริการหลังการขายและอะไหล่ประกาศแต่งตั้งมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ผู้บริหารที่มีประสบการณ์อันหลากหลายด้านธุรกิจยานยนต์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ เป็นกรรมการผู้จัดการคนใหม่ต่อจากมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ โดยกรรมการผู้จัดการคนใหม่จะเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไป มิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2559 ถึงเดือนมกราคม 2565 โดยตลอด 6 ปีที่ผ่านมา มีผลงานดีเด่นรวมทั้งได้สร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่มากมายให้กับกลุ่มตรีเพชรและกลุ่มอีซูซุ และสำหรับกรรมการผู้จัดการคนใหม่มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะเริ่มทำงานที่บริษัทมิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่นบริษัทแม่ของตรีเพชรอีซูซุเซลส์ตั้งแต่เดือนเมษายน 2534 หลังจากสำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกล มหาวิทยาลัยวาเซดะกรุงโตเกียว มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะเข้ามาทำงานในประเทศไทยถึง 3 วาระด้วยกันครับ คือ มีนาคม 2540 หน่วยงานวางแผนองค์กรบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด พฤษภาคม 2555 รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด สิงหาคม 2563 กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุลิสซิ่งจำกัด ธันวาคม 2564 กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และกุมภาพันธ์ 2565 กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผนวกกับประสบการณ์ที่หลากหลายทั้งในประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศ นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปฏิบัติภารกิจสำคัญนี้ของมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และผู้นำของกลุ่มตรีเพชรทั้งหมดที่จะสืบทอดภารกิจต่อจากมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ เพื่อทำให้ธุรกิจของกลุ่มตรีเพชรทั้งหมดเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อเนื่อง และก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นับจากปี 2565 นี้ ซึ่งเป็นวาระครบรอบ 65 ปีของการดำเนินธุรกิจอีซูซุในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ วอลโว่ถือเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ทุ่มเทในการผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าระดับพรีเมียม และยังออกนโยบายยกเลิกการจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปตั้งแต่ปี 2562 ที่ผ่านมา เพื่อตอกย้ำถึงเจตนารมณ์การเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยวอลโว่มีการนำเสนอรถยนต์แบบ Recharge Plug-in Hybrid และ Recharge Pure Electric ตามแผนธุรกิจระยะ 10 ปี เพื่อส่งมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการประหยัดเชื้อเพลิงและการปล่อยไอเสีย ดังนั้นในปี 2564 ภายใต้การเปิดตัว Volvo XC40 Recharge Pure Electric รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ครั้งแรก จึงทำให้ Volvo สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด พร้อมทั้งยังได้กระแสตอบรับที่ดีเพิ่มขึ้น จากผู้ใช้งานทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกครับ ปี 2565 นี้ Volvo ยังคงเดินหน้าสานต่อการส่งมอบรถยนต์พลังงานสะอาดที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่หยุดยั้ง เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว Volvo จึงเดินหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ การร่วมผลักดันเชิงรุกกับบรรดาพันธมิตรผู้ค้าปลีก ไปจนถึงการยกระดับการให้บริการของโชว์รูม และศูนย์ซ่อมบำรุงต่างๆ รวมถึงการสร้างระบบสนับสนุนให้บริการลูกค้าอย่างครบวงจรครับ วอลโว่คาร์ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นที่ 2 ต่อจาก Volvo XC40 Recharge Pure Electric ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านั้น นั่นก็คือ Volvo C40 Recharge Pure Electric ใหม่ ที่จะมาให้ท่านได้ยนต์โฉมภายในมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้ แล้วก็มีแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ในทุกปี อย่างน้อยปีละ1รุ่นครับ เมื่อตลาดรถยนต์ในประเทศไทยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับธุรกิจบริการหลังการขาย รวมถึงธุรกิจ After Market จากจำนวนรถยนต์ที่มากขึ้น บริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด หรือ MMS Bosch Car Service and Tire ภายใต้กลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ฉลองเปิดสาขาที่ 17 บนถนนรามคำแหง ตามแผนการขยายเครือข่ายให้บริการให้ครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพมหานครครับ MMS เป็นศูนย์บริการมาตรฐาน One Stop Service สำหรับรถยนต์ที่หมดระยะประกัน ให้บริการซ่อมรถทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นซ่อมบำรุงรักษาพื้นฐาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง ช่วงล่างยางรถยนต์ หรืองานวิเคราะห์สำหรับยนตรกรรมชั้นนำไปจนถึงงานซ่อมสีและตัวถังครอบคลุมรถยนต์ทุก segment พร้อมทีมงานมืออาชีพ
จริงๆ MMS ที่จริงๆ ทุกสาขานะ ทุกสาขาเราให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมเป็น regular maintenance การซ่อมทั่วไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง หรือไม่งั้นที่งานยากๆ เช่นพวกงานต้องงานวิเคราะห์ พวกรถพรีเมียม เช่นพวกรถเบนซ์รถ BM หรือว่าพวกกลุ่มโตโยต้าพวกพรีเมียมสูงๆเนี่ยเรามีงานวิเคราะห์ เราได้เปรียบตรงที่ว่าเราอยู่ในเครือของ Millennium Auto Group เพราะฉะนั้นพวกโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยเราสามารถ transfer ให้กับพนักงานเราอะเพราะฉะนั้นจุดซ่อมของเราก็จะดีกว่าพลาสติกทั่วไป และแตกต่างจากชาวบ้านครับในกรณีที่ลูกค้าเมื่อหมดระยะประกัน ซึ่งมันก็เกือบใกล้ๆกับอายุรถ 4-5 ปีนะซึ่งมันมีอะไรที่เป็นการเสื่อมตามสภาพ และถ้าสมมุติว่าเรามีช่องทางใดช่องทางหนึ่งให้ลูกค้าได้เลือกว่า มีมาตรฐานคล้ายกับ Authorized Dealer นะฮะและแต่ราคาที่สามารถเขาเรียกว่าแข่งขันได้ดีกว่านะถูกกว่า
ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยได้จัดการแข่งขันเพื่อคัดเลือกผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุสำคัญที่ต้องการจะยกระดับมาตรฐานการดำเนินงานในทุกด้านของผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิ และสร้างนักบริหารธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารกิจการ เพื่อที่จะทำให้องค์กรเกิดความก้าวหน้า ประสบความสำเร็จและยั่งยืน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงการพัฒนาเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้าทั้งก่อนและหลังการขายให้เกิดความพอใจสูงสุด สำหรับปีนี้ซูซูกิยังคงเดินหน้าจัดการแข่งขัน Best Dealer Award 2020/2021 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 โดยการแข่งขันได้รับความร่วมมือจากผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิจำนวน 127 แห่งทั่วประเทศ เข้าร่วมแข่งขันภายใต้หัวข้อ การนำหลักการ Suzuki Case We Care มาใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจภายในองค์กรของผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิ เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการบริหารอย่างยั่งยืน สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลมีดังนี้ครับ รางวัล Best of the Best Dealer 2020/2021 บริษัทสุพรรณยนตการเทรดดิ้งจำกัดจังหวัดนนทบุรี รางวัล Platinum Dealer 2020/2021 บริษัทคังออโตโมบิลจำกัดจังหวัดนครราชสีมา บริษัทอาเฮงวัฒนาจำกัดจังหวัดขอนแก่น บริษัทอาลีมิตออโตเซลจำกัดจังหวัดมหาสารคาม บริษัทนวซูซูกิปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี บริษัทดีโฟคาร์ซิตี้จำกัดกรุงเทพมหานคร บริษัท ANN Auto Sales 2016 จำกัด จังหวัดนราธิวาส บริษัทซูซูกิเจียงอุดรจำกัดจังหวัดบึงกาฬ บริษัทซูซูกิหัวหินสิทธิพันธ์จำกัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และบริษัทสออรุณเซลเซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัดจังหวัดพิษณุโลก
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
คิดให้เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ Are you ready to be beyond? All new MG5 Beyond.
จริงหรือติดฟิล์มเซรามิกอะไรก็ได้
มั่ว
ก็เขาบอกมา
ตอนกลางคืน มืดนอกมืดใน ฟิล์มเบลอ มือใหม่อันตราย
ก็เขาห่วงฮะ ติดฟิล์มเซรามิกอะไรก็ได้ ไม่ได้ เจาะจงลามิน่าเซราเมติกส์และน้องใหม่ลามิน่า CM Series
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda 2 ใหม่
Feel the drive. ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
อีซูซุดีแม็กซ์พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
การแข่งขัน10เซียนประจันบานดำเนินการจัดการแข่งขันโดยกรังปรีมอเตอร์ปาร์คในเครือบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน เปรียบเสมือนตำนานการต่อสู้ของนักแข่งรถยนต์ออฟโรดในเมืองไทย ที่ต้องการช่วงชิงตำแหน่งนักแข่งมือหนึ่งของเมืองไทยที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ได้รับการยอมรับว่ามีเสน่ห์มากที่สุด เป็นกลายเป็นรายการแข่งขันที่จัดติดต่อเนื่องกันมายาวนานถึง 19 ปี และด้วยผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้การแข่งขัน 10 เซียนประจันบาน 2021 ต้องขยับข้ามปีมาจัดกันในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านมาครับ การแข่งขันนี้ถือเป็นการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดของวงการออฟโรดเมืองไทย ที่รวบรวมเหล่าบรรดานักแข่งระดับประเทศ จากทั่วสารทิศในทุกรุ่นของการแข่งขัน มาร่วมประชันฝีมือเชิงออฟโรดที่ต้องการช่วงชิงตำแหน่งนักแข่งมือหนึ่งของเมืองไทย ที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น วัดกันด้วยทักษะฝีมือ รถทุกคันต่างต้องงัดกลยุทธ์ต่างๆ มาฟาดฟันกันบนเส้นทางแข่งขันฮาโลโหดที่สุด ภายใต้แรงกดดันมหาศาล เพื่อก้าวขึ้นยืนตำแหน่งเซียนเหนือเซียนณสนามมอเตอร์ปาร์คอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ในการแข่งขันของปี 2021 นี้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ยังคงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ซึ่งการแข่งขันก็จะแบ่งออกเป็น 4 รุ่นครับ คือ 1 รุ่น Toyota Hilux Revo 10 เซียนประจันบาน 2021 2 รุ่น Super Open 3 รุ่นเที่ยวป่า และ 4 รุ่น Off-Road Club Team
การแข่งขัน10เซียนของเราเนี่ยเป็นตำนานแล้วก็ มีรถแข่งมากที่สุดนะครับ แล้วก็วิธีการแข่งขันแบบนี้แล้วสนามแบบนี้ อยากจะบอกให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าผู้ที่ มีความเชื่อมั่น แล้วศรัทธาใน บริษัทกรังปรีเราตลอดระยะเวลา 50 กว่าปีมาเนี่ยใช่ไหม เราไม่เคยทำให้ทุกท่านผิดหวัง เราเจริญเติบโตขนาดนี้เนื่องจาก เราเองมีมาตรฐานในการจัดการ ทำงานและมีทีมงาน นะและมีความมุ่งมั่น ที่จะทำให้ ประเทศไทยเรา และธุรกิจเฉพาะรถยนต์แล้วก็สำหรับ ผู้อุปถัมภ์เกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยใช่ไหม มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับเราในอนาคตด้วยฉะนั้นเราให้คำมั่นสัญญาตรงนี้ด้วย